มาพบกับผมอีกแล้วเนทนะบูม วันนี้เราจะมาเล่นเกม World Craft กัน ในโหมดสร้างสรรค์ของ Multiplayer กัน ไปกันเลย ไปเล่นออนไลน์กับคนอื่นกัน ไป เออ จะ
โอ๊ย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 คันคันคันโอ๊ยมดกัด
โอ้ยโอ้โหโอ้โห 3D อันไหนดี นี่กว่า ไฟดีมั้ง นะเว้ยไอ อ้าว ซอลงซอรี่ อือหือนานแท้อ้าว อะไรอ่ะ เน็ตก็ไม่หลุดนี่ อันนี้ก็ได้ โอเค โหลดไวโคตร เย่เฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ย ยู ไอ้คน อ่ะ ใครเนี่ย เฮ้ย สุดยอด เฮ้ย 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 เกมนี้หนุก ยังไม่ทันเล่นเลย บินหนู แบบนี้โคตรรกเลย โคตรรกอ่ะ โอ้โห เฮ้ย สวัสดี เอ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดี ฮัลโหล โย โย คน ว่าช่างเหอะ วันนี้เราจะมา ทำอะไรดี ไม่เอาดีกว่าแบบเนี้ยลบ ถ้าใครสนใจอยากโหลด มันโหลดได้ในมือถือ Play Store มาเล่นแมปผม เอ้ย เซิร์ฟผม เซิร์ฟผมดีกว่า เฮ้ย
ขนแปรงปลายเรียว
ขนแปรง
ดูแลสุขภาพเหงือกดูนี่แบบนี้มีขนแปรงปลายเรียวบางส่วนแต่นี่ 100% Oral-B Ultra มีขนแปรงปลายเรียวเท่ากัน
ขนแปรงปลายเรียว สุดยอดโฆษณา ขนแปรงปลายเรียว นี่คือเซิร์ฟผม เดี๋ยว ไปเปลี่ยน BUNG 18454 ตกลง อ้าว BUNG 18454ก็ถูกแล้วเนี่ย 18454 เฮ้ยไม่ BUNG 18454 ไม่ได้ เลิก อ๋อช่างมันช่างมัน อ่ะ วันนี้เราจะมาตั้งเป้าหมาย ไปแกล้งคนกัน รถ วันนี้ตั้งเป้าหมายไปแกล้งคนกันดีกว่า ไปกันเลย คนน้อยๆหน่อย อ่ะ 7 คน มาสิ <coughs> อุ๊ยอุ๊ยไม่ตกไม่ตก โอเค ได้ละ คอยรอรอเธออยู่ แต่ไม่รู้ <laughs> คนแปลง
ขนแปรงปลายเรียวบางส่วนแต่นี่ 100% Oral-B Ultra Thin มีขนแปรงปลายเรียวเท่ากัน
โอเค เดี๋ยวผมจะไปซื้อนะ ถ้าซื้อห้าม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ยนั่นไง คนที่เราจะแกล้ง คนนี้ โอ้ย ได้ยืนขวาง ไม่รู้อะไรซะแล้วยืนขวางประตูจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เคยอ่านตำ เฮ้ย เฮ้ย no no B L โอ้โห you don't have อะไรเนี่ย no กองเอียง ขอตัดคลิปก่อนนะ โอเคกลับมาต่อเลย เมื่อกี้เกิดปัญหา กล้องเอียง ไปเดี๋ยว
ไป
โอ้ยเดี๋ยวเราตัดคลิป เนี่ย โอ้โห ตั้งนานกันเลยทีเดียว เกิดปัญหาครับ ขากล้องมัน โอ้โห มันหัก สุดยอด ไปต่อ อุ๊ย ไปต่อเลย ไปเลยจ้า เอ้ย นี่ทางไปไหนนะ โอ้ย โอ้ย มืด โอ้ย โอ้โห โอ้ย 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 มืด โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย อ้าว กำ เฮ้ย สวัสดี มาคนเดิมนี่หว่า เออ ช่างมัน ไหนดี เฮ้ย โตแล้วจะไปไหนก็ได้ นี่เนี่ย โอ้โห มันเละยิ่งกว่าที่ฉันคิด เดี๋ยวหาเป้าหมาย ทางเข้าเมื่อกี้อยู่ไหนอะ นี่ไง นี่ไง อ้าว โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ฮะ จบแล้ว บาย